สวัสดีครับ วันนี้ผมก็พาท่านผู้ชมเดินทางมาที่จังหวัดอุทัยธานี สถานที่ที่ผมถ่ายให้ชมก็เป็นบริเวณในวัดท่าซุง เป็นวัดของพระราชพรหมยาน หลวงพ่อฤาษีลิงดำ ซึ่งเป็นพ่อแม่ครูอาจารย์ซึ่งมีลูกศิษย์ลูกหาอยู่ทั่วประเทศและก็ในต่างประเทศด้วยนะครับ วันที่ผมก็ไปถ่ายทำวันนี้นะครับ ผมก็เดินทางมาที่จังหวัดอุทัยธานี ก็จะมาแนะนำที่ดินของเราซึ่งอยู่บริเวณหน้าวัดท่าซุงนี่เองนะครับ และในวัดท่าซุงที่ผมมากราบพระขอพรนะครับ ก็เป็นวันธรรมดานะครับ ก็ถือว่ามีลูกศิษย์ลูกหาของหลวงพ่อมาจากทั่วประเทศ และก็มีลูกศิษย์ลูกหามาจากต่างประเทศ วัดท่าซุงก็เป็นอีกหนึ่งวัด ติดหนึ่งในสิบวัดที่จะต้องไปสักครั้งหนึ่งในชีวิตนะครับ และวันที่ผมเข้าไปนะครับ ก็เป็นวันธรรมดาก็ถือว่ามีลูกศิษย์ลูกหาหลวงพ่อมาจากทั่วประเทศค่อนข้างหนาแน่นเลยนะครับ ถ้าท่านผู้ชมจะเดินทางเข้ามาที่วัดท่าซุงผมก็จะแนะนำให้มาในวันธรรมดานะครับ ไม่แนะนำในวันหยุดเสาร์อาทิตย์ เพราะว่าประชาชนจะเข้ามามากมายเลยนะครับ ก็มีหลายๆส่วนหลายๆมุมนะครับ ผมก็จะถ่ายให้ท่านผู้ชมดูในบริเวณวัดท่าซุง ซึ่งเป็นวัดที่ประดับไปด้วยกระจกสวยงามมากเลยนะครับ เดี๋ยวผมจะพาท่านผู้ชมเดินทางไปที่บริเวณหน้าแปลงของเราที่อยู่บริเวณหน้าวัดท่าซุงนะครับ อยู่ในบริเวณบ้านท่าซุง ตำบลน้ำซึม อำเภอเมือง จังหวัดอุทัยธานี ที่ดินแปลงนี้ก็อยู่บริเวณหน้าวัดท่าซุงนะครับ หรือที่เขาเรียกว่าวัดหลวงพ่อฤาษีลิงดำ หรือพระราชพรหมยาน หลวงพ่อฤาษีลิงดำนะครับ ลักษณะเด่นของแปลงที่ดินของเรานะครับ มีทางเข้าออกสะดวกติดถนนคอนกรีต ด้านหลังติดกับแม่น้ำสะแกกรัง ปัจจุบันที่ดินของเราก็ไม่ได้ใช้ทำประโยชน์นะครับ ก็เป็นป่าธรรมชาติมีต้นไผ่บ้าง เดี๋ยวผมจะพาท่านผู้ชมดูขอบเขตแปลงที่ดินของเราจากภาพมุมสูงนะครับ จุดสีแดงๆคือกลางแปลงที่ดินของเรานะครับ ขอบเส้นสีแดงๆคือขอบเขตแปลงที่ดินของเรา บริเวณด้านหลังนะครับ แปลงที่ดินของเราก็จะติดกับแม่น้ำสะแกกรังเลยนะครับ แม่น้ำสะแกกรังปัจจุบันก็เป็นแม่น้ำที่มีวิถี ชาวแพอยู่ ก็ยังหลงเหลืออยู่นะครับเป็นแม่น้ำที่สวยมาก ฝั่งตรงข้ามถ้าข้ามไปก็จะเป็นเกาะเทโพนะครับที่เรียกเกาะเทโพก็เพราะว่า ฝั่งตรงข้ามนะครับจะมีแม่น้ำล้อมรอบ ฝั่งนี้ก็ติดกับแม่น้ำสะแกกรัง ถ้าไปอีกฝั่งหนึ่งก็จะติดกับแม่น้ำเจ้าพระยา บริเวณฝั่งตรงข้ามเขาจึงเรียกว่าเกาะเทโพ บริเวณหน้าแปลงที่ดินของเรานะครับก็จะติดกับถนนสี่เลน แยกจากถนนสี่เลนเข้ามาแปลงที่ดินของเราก็อยู่ประมาณสิบเมตรนะครับ ก็จะเข้าถึงแปลงที่ดินของเรา ที่ดินแปลงนี้นะครับก็สามารถเข้าออกได้สะดวกนะครับ ฝั่งตรงข้าม เดี๋ยวผมจะเปิดฝั่งตรงข้ามให้ดูนะครับ ฝั่งตรงข้ามก็ติดกับวัดท่าซุงจะติดหนึ่งในสิบวัดที่สวยที่สุดในประเทศไทย ถ้าท่านเคยมาวัดท่าซุงท่านท่านก็จะเห็น มีสิ่งปลูกสร้างที่สวยงามมาก เขาจึง จัด วัดท่าซุงให้เป็น หนึ่งในสิบวัดสวยที่สุดในประเทศไทย ถ้ามีโอกาสเรามาเที่ยวชมดูนะครับ บริเวณแปลงที่ดินของเรานะครับปัจจุบัน ก็มีร้านอาหารมี โรงแรมรีสอร์ทอยู่บริเวณด้านข้าง ก็ถือว่าเยอะเลยนะครับสำหรับนักท่องเที่ยวที่เข้ามาเที่ยวชมจังหวัดอุทัยธานี มากราบไหว้หลวงพ่อ ก็มาพักบริเวณนี้ได้เลยนะครับ หรือบางท่านที่ เป็นลูกศิษย์หลวงพ่อก็มาซื้อที่บริเวณ ข้างๆนะครับปลูกเป็นบ้านพักตากอากาศเป็นโฮมสเตย์ ก็มีเยอะนะครับ ลักษณะเด่นของแปลงที่ดินของเรานะครับ อยู่ในแหล่งชุมชน อยู่บริเวณหน้าวัดท่าซุงก็เป็นแหล่งชุมชนขนาดใหญ่ ด้านหลังแปลงที่ดินของเราก็จะติดกับแม่น้ำสะแกกรัง ก็ถือว่าเป็นแปลงที่ดินที่หายากนะครับที่ติดกับแม่น้ำสะแกกรัง ที่ดินแปลงนี้ก็เป็นแปลงที่ดินที่มีทางเข้าออกสะดวก ติดกับถนนด้านหน้าเป็นถนนลาดยางสี่เลน แล้วก็เข้าซอยเป็นถนนคอนกรีต มีไฟฟ้าน้ำประปาอินเทอร์เน็ตเข้าถึงนะครับ ที่ดินของเราก็ห่างจากตัวจังหวัดอุทัยธานีหกกิโลเมตร ห่างจากกรุงเทพอยู่ที่หนึ่งร้อยแปดสิบกิโลเมตร ที่ดินแปลงนี้สูงจากระดับน้ำทะเลสามสิบเมตร ที่ดินของเราก็เหมาะสำหรับท่านที่สนใจอยากจะมา ซื้อที่ดินเพื่อทำรีสอร์ททำโรงแรมทำโฮมสเตย์หรือจะทำแคมปิ้งซึ่งด้านหลังอยู่ติดกับแม่น้ำสะแกกรัง ก็จะเป็นวิวที่สวยมากเลยนะครับ หรือจะซื้อเพื่อมาเป็นบ้านพักตากอากาศ ก็เหมาะสมนะครับ หรือจะซื้อไว้ทำเป็น ท่าเรือสำหรับนักท่องเที่ยวที่มาเที่ยวชมวัดท่าซุงก็สามารถ เทียบเรือแล้วก็ขึ้นผ่านขึ้นมาได้นะครับ หรือจะซื้อไว้เพื่อ เก็บไว้เป็นมรดก คือที่ดินบริเวณนี้ปัจจุบันก็เป็นแปลงที่หายากราคาก็สูงขึ้นเรื่อยๆนะครับโดยส่วนมากที่ดินบริเวณนี้นะครับจะขายกันอยู่ที่ไร่ละประมาณห้าล้าน ผมก็ลองสอบถามที่เขาขายอยู่บริเวณนี้นะครับโดยเฉลี่ยนะครับ ก็ประมาณไร่ละห้าล้านแต่ที่ดินของเราขายไม่ถึงห้าล้านนะครับ ที่ดินแปลงนี้ก็อยู่ในบริเวณ หน้าวัดท่าซุง ที่เขาเรียกว่าบ้านท่าซุง ตำบลน้ำซึม อำเภอเมืองจังหวัดอุทัยธานี เอกสารสิทธิ์เป็นโฉนดครุฑแดง มีด้วยกันทั้งหมดสี่ไร่สองงาน เปิดขายราคาอยู่ที่ไร่ละ สามล้านสามแสนบาท สามล้านสามแสนบาทก็ถือว่าถูกกับที่ดินแปลงอื่นที่ขายบริเวณนี้นะครับ สำหรับท่านผู้ชมที่สนใจอยากจะได้ที่ดินแปลงนี้ ก็โทรเข้ามาติดต่อตามเบอร์ที่ขึ้นหน้าจอด้านล่างแห่งนี้ได้เลยนะครับ หรือว่าไม่เข้าใจตรงไหนก็ขอรายละเอียดเพิ่มเติม ติดต่อตามเบอร์ที่ขึ้นหน้าจอด้านล่างแห่งนี้ได้เลย สำหรับวันนี้ผมก็มีที่ดินแปลงสวยอยู่ในแหล่งท่องเที่ยวอยู่บริเวณหน้าวัดท่าซุง ก็ฝากท่านผู้ชมกดติดตามไว้ด้วยนะครับผมก็จะมีที่ดินแปลงสวยมาแนะนำเสนอกันอีก สำหรับวันนี้ก็ขอให้มีความสุขกันมากๆขอบพระคุณมากครับสวัสดีครับ